สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันสักหนึ่งหน่วยนะครับ วันนี้ก็เป็นทีมงาน WN ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับ น่าจะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าบอกจังหวัดผิดพลาดไปทางช่องก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าทางช่องเองก็มีข้อมูลไม่มากนะครับ ซึ่งคลิปและก็ภาพประกอบนี้ก็ได้มาจากทาง Facebook นะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของ ภาพแล้วก็เจ้าของคลิปด้วยนะครับ ที่ทางช่องเราได้ นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ คลิปเปิดตัวนะครับก็จะเป็นแสงแล้วก็ระบบเสียงตอนฉายหนังครับ ก็เสียงกระหึ่มดีภาพชัด ซึ่งดูแล้วก็ไม่เบาทีเดียวนะครับสำหรับหน่วย WN ภาพยนตร์นะครับ แล้วก็คลิปที่สองนะครับก็จะเป็น คลิป การเปิดเพลงนะครับ ก็เสียงเบสดีแน่นหนักดีนะครับสำหรับ WN ภาพยนตร์นะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่อยากจะติดต่อหนังกลางแปลงหน่วยนี้ก็ ติดต่อที่เบอร์นี้นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้มาจากทาง Facebook เช่นกันนะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับสำหรับแฟนๆที่อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับ อยากได้หนังกลางแปลงภาพชัดๆเสียงดีๆ อีกสักจอหนึ่งนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ WN ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็เป็นหน่วย น่าจะเพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะครับ ผมเองก็ เลื่อนไปเจอใน Facebook นะครับ ก็ได้นำมารวบรวมเป็นอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ไปที่ช่องของเรานะครับสำหรับแฟนๆหนังแปลงตัวจริงนะครับ ที่อยู่ในเขตสุรินทร์ก็ดีจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับ ใครที่เคยดูหน่วย WN ภาพยนตร์นี้ก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ว่าผลงานจริงๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับทางเจ้าของคลิป แล้วก็หน่วยหนังกลางแปลง WN ภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเราได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชื่นชอบช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ไว้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ